สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกคนดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็นะครับก็ ยินดีด้วยนะครับวันนี้นะครับ อาจจะมาในตัวกลับนะครับแต่ก็ดีกว่าไม่มานะครับเนาะ วันนี้ก็พิเศษหลุดไปนะครับมาฮานอยปกตินะครับปกติเข้าไปนะครับ <laughs> มาสลับกันกับ VIP นะครับเนาะแทนที่จะมาตรงๆนะครับเนาะนะครับ ธรรมดานะครับก็เข้าไปนะครับให้ไป31นะครับออกมา13ผมก็เน้นนะครับให้รูด3ก็3มานะครับเนาะ นะครับชุด ฮานอย ปกตินี่ไปเข้าทุกนอยเลยนะครับเนาะ <laughs> นะครับก็ แล้วก็นะครับ ฮานอย VIP เข้าไปในตัวกลับนะครับให้ไป13ออกมา31มาสลับกันนะครับแต่นะครับก็อยู่ใน8คู่ที่ให้เน้นนะครับพูดถึงเรื่อง8คู่นะครับแล้วก็ตัวกันนะครับก็ สมาชิกส่วนใหญ่นะครับบอกว่ามี8คู่นะครับแล้วก็ตัวกันไว้2คู่นะครับหรือใครจะเอาตัวกันด้วยก็ได้นะครับหรือเอาแค่8คู่ก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงนะครับเพราะว่านะครับบางท่านบอกให้ผมเน้นนะครับผมก็เน้นไม่ได้ครับเพราะว่าดวงบางคนนะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับเนาะนำไปจับไปตัดไปเลือกกันได้นะครับใครจะ ไปตรงนะครับหรือใครจะไปตัวกลับใครจะขึ้นข้างบนหรือขึ้นข้างล่างนะครับก็ผมก็เน้นไม่ได้นะครับเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับแล้วอีกอย่างนะครับดวงของแต่ละท่านนะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับเนาะ นะครับก็จับไปนำไปจับครับก็นี่แหละครับ มาดูกันนะครับว่าวันที่20นี้นะครับจะได้นะครับเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ คนดวงเฮงนะครับเป็นเพียงแนวทางเพื่อที่ให้ท่านได้เลือกตัวเลขที่น้อยลงนะครับตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับและดูสถิติหวยที่ออกนะครับมีสติในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับผม นะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับเวลาผมลงคลิปนะครับแต่ก็ไม่น่าจะพลาดหรอกนะครับเนาะเพราะว่าผมลงคลิปล่วงหน้านะครับ หลายชั่วโมงนะครับก่อนจะออกนะครับเนาะนะครับไม่ต้องไปรอเลขที่ไหนนะครับนี่แหละครับลงที่นี่นะครับผมจะพยายามลงให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่ทุกท่านนะครับจะได้มีเวลานะครับไปดูกันนะครับเนาะ นะครับวันนี้นะครับฮานอย พิเศษนะครับ เสียดายลาวนะครับ <laughs> ลาวไปออกย้อนงวดก่อนหน้านี้นะครับที่ผมให้ไปนะครับแล้วก็มาออกนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับหลุดไปนะครับ แต่ที่ผมบอกไว้นั่นนะครับแต่ถ้าโชคดีจากหวยฮานอยแล้วครับหวยลาวครับถ้าเป็นผมนะผมจะไม่นะครับยุ่งกับหวยลาวเลยครับถ้าโชคดีจากฮานอยแล้วนะครับเนาะ นะครับ ก็วันนี้พิเศษนะครับรอบ 17:15 น.นะครับก็จะมีเด่นนะครับเด่น0นะครับ แล้วก็เด่น9นะครับตามตัวเดิมนี่แหละนะครับ จับคู่ก็จะเป็น07 05 03 2 97 95 94 แล้วก็ 93 นะครับ8 คู่นะครับ8 คู่ที่ให้เน้นไปนั่นแหละครับใครจะเน้น8 คู่นะครับก็เน้นไปนะครับหรือถ้าไม่มาใน8 คู่นี้อาจจะเป็นตัวกัน2ตัวนี้นะครับตัวกันก็จะเป็น04นะครับแล้วก็92นะครับตัวกันนี่อาจจะเอาก็ได้หรือไม่เอาก็ได้นะครับหรือจะ เน้นมากเน้นน้อยก็ว่ากันไปแล้วแต่ตามดวงนะครับเนาะนะครับ หลักร้อยนะครับวันนี้ก็จะเป็น5นะครับฮานอยพิเศษหลักร้อยผมไม่ได้ให้ทุกวันนะครับก็แล้วแต่บางวันจะให้นะครับเนาะนึกจะให้ก็ให้นะครับวันนี้พิเศษเป็น5นะครับหลักร้อย ผมจับให้3ชุดนะครับเนาะก็จะเป็น507 594 502นะครับ ถ้าไม่ถูกใจก็นำหลักร้อยไปจับกับ2ตัวที่ผมให้ไปนะครับเนาะถ้าถูกใจกันก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างนะครับเนาะผมก็อ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับทุกๆข้อความนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้กันนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าไม่มีทุกๆท่านนะครับก็ไม่มีช่องคนดวงเฮงในวันนี้นะครับถ้าท่านไหนที่ไม่ชอบให้ผมให้แนวทางแบบนี้นะครับผมก็นะครับก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับเนาะนะครับชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ นะครับก็ จะ ทำให้ถูกใจกันทั้งหมดก็คงจะไม่ได้นะครับเนาะก็ต้องมีคนที่ชอบแล้วก็คนไม่ชอบปะปนกันไปนะครับผมเชื่อว่านะครับเราทำบุญร่วมกันแล้วนะครับเราก็จะโชคดีไปด้วยกันนะครับก็วันละน้อยสองน้อยก็ว่ากันไปนะครับเนาะนะครับก็พอได้สลับกับเปลี่ยนกันนะครับเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปแล้วผมก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าวันที่20 นี้ว่าจะเข้านะครับเพราะว่าผมก็บอกไว้ผมไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับ แต่ก็เผื่อใจวันที่ไม่เข้าด้วยนะครับเนาะนะครับต่อไปก็จะเป็นฮานอยธรรมดานะครับหรือ ปกตินะครับก็ไม่ต้องไปนับแล้วครับว่าเข้ามากี่วันแล้วครับวันนี้นี่นะครับก็คือ เด่นนะครับก็จะเป็นเด่น1นะครับ แล้วก็เด่น2ก็ นะครับฝากไว้นะครับสำหรับใครที่นำเลขผมไปหากินนะครับหรือนำไปสร้างรายได้นะครับก็ถ้าว่าคุณคิดว่าทำแล้วดีนะครับก็ทำไปเถอะครับเนาะ ถ้าคิดว่าไม่ดีก็ไม่ต้องทำนะครับถ้าทำนาบนหลังคนนะครับผมคิดว่าไม่ดีแน่นอนนะครับทุกคนนะครับก็ ยังไงอ่ะทุกคนก็มีความคิดกันทุกคนนะครับถ้าจะมาขโมยความคิดกันแล้วไปหากินสร้างรายได้นะครับก็ ไม่ดีนะครับอย่าหาทำนะครับนะครับผมรู้ครับแต่ผมไม่พูดนะครับผมสังเกตมานะครับสักพักแล้วครับนะครับท่านไหนที่นำเลขผมนะครับนำไปปล่อยนะครับแล้วก็นำไปหากินนะครับสร้างรายได้นะครับ ก็อย่าหาทำนะครับ มานะครับเนาะรู้กันนะครับ ก็ ระวังนะครับเป็นบาปเด้นะครับระวังบาปเด้อนะครับ บาปบริคีสร้างสุญญาปฏินั่นแหละครับนะครับอาจจะไม่เห็นผลในมือนี้ครับแต่วันข้างหน้านะครับ กะเดี๋ยวกะ ปล่อยให้นะครับ ตั้งแต่ปล่อยให้เวลานะครับเป็นทำงานของตัวของมันนะครับใครทำดีก็ได้ดีนะครับใครทำไม่ดีนะครับจะได้ดีได้ยังไงใช่ไหมครับนะครับ ก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นจับคู่ก็จะเป็นวันนี้เน้นไหมเน้นนะครับ เมื่อวานเน้นมั่วๆมานะครับ <laughs> ปกติไม่มานะครับเน้นให้รูดวันนี้นะครับเน้น1รูด1นะครับ จับคู่ก็จะเป็น1 2 1 9 1 4แล้วก็1 8 2 0 2 3 2 4แล้วก็2 9 8คู่ที่ให้เน้นนั่นแหละครับก็ถ้าไม่มาใน8คู่นี้อาจจะเป็นตัวกัน2ตัวนี้นะครับตัวกันก็จะเป็น1 1นะครับ แล้วก็28ผมก็งงเหมือนกันนะครับสูตรวันนี้นะครับฮานอยปกตินะครับให้มาตัวเดิมเลยนะครับ ให้มา13นะครับแล้วก็ ให้มา10ด้วยผมตัดทิ้งไปนะครับใครอยากจะเก็บไว้ก็แล้วแต่ ดวงนะครับเนาะนะครับก็ให้มาตัวเดิมนะครับผมก็เลยตัดทิ้งไปถ้าจะออกมาตัวเดิมผมก็ไม่เสียดายนะครับแต่ถ้าไหนเสียดายก็เก็บตัวเดิมไว้นะครับสูตรให้มาตัวเดิมนะครับ หลักร้อยนะครับก็จะเป็น6นะครับหลักร้อยเป็น6 3ชุดเนาะก็จะเป็น6 2 8 6 1 2แล้วก็6 1 4นะครับ ชุดฮานอยปกติผ่านไปนะครับต่อไปก็จะเป็นชุด VIP นะครับ VIP นะครับเมื่อวานนี้ก็เข้าไปในตัวกลับนะครับแต่สูตร VIP ก็เริ่มน่าจะโอเคแล้วนะครับเนาะนะครับเริ่มจะมาแล้วครับสูตร VIP วันนี้เด่น5นะครับแล้วก็เด่น4จับคู่ก็จะเป็น54 57 58 59 46 47 48แล้วก็49นะครับ ก็จะเป็น8คู่8คู่ที่ให้เน้นนะครับหรือถ้าไม่มาใน8คู่นี้อาจจะเป็นตัวกันนะครับ2ตัวนี้ก็เป็นได้ตัวกันก็คือ56นะครับแล้วก็40หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็คือ3นะครับ3 4 3 4ยก4ทำไม4มาบ่อยแล้ว3นะครับหลักร้อยจะเป็น3นะครับก็จะเป็น357 348 346นะครับ นะครับก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับของฮานอยวันที่20นะครับแล้วก็จะมีหวยลาวด้วย นะครับหวยลาวเลยก็ท้อจริงๆครับช่วงนี้สูตรหวยลาวเนี่ยออกย้อนไปงวดที่แล้วนะครับก็นะครับต้องขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม ทุกๆนะครับท่านนะครับทุกๆช่องทางนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ถ้าไม่มีทุกท่านนะครับก็ไม่มีนะครับช่องคนดวงเฮงแล้วก็ทุกๆช่องในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับเนาะก็ในวันที่ 20 นะครับก็ขอให้ผลบุญที่เราทำบุญร่วมกันแล้วนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับจงโชคดีกันทุกๆท่านนะครับในวันที่ 20 นะครับวันพฤหัสนะครับที่ 20 ก็แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ